อ่ะเฮ้ยทีมเบนลูป โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่อยู่ในเกม Six Cat Under นะครับ ก็เป็นเกมที่เกี่ยวกับคุณยายนะครับ ที่เสียชีวิตอยู่ในบ้าน แล้วก็ต้องหาทางช่วยแมวของตัวเองออกจากบ้านให้ได้นะครับ ภาพเนี่ยดูน่ารักมากเลยนะครับ แต่ว่า เนื้อหาก็แอบ น่าเศร้าอยู่นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาช่วยคุณยายกัน ไป let's go อ่ะลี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 มาใหม่ครับอันนี้ ไปพอแล้วครับ อ๋อเมื่อกี้นี้ <laughs> ไปกดโดนล่างนะครับไม่พลาดเลยจริงๆไปก่อนเลยครับลุย เฮ้อ คุณยาย โอ้ my goodness เขาบอกว่า อะไรนะ เขาบอกว่าเอ่อเป็นความซุ่มซ่ามของเขานะครับ ที่กำลังจะอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ โอ้ไม่นะ แล้วน้องแมวอะไรน้องแมวที่น่ารักของฉันนะจะติดอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ แล้วจะเอาชีวิตรอดไปได้ยังไง คุณยายน่าจะรักแมวมากเลยนะครับ ขนาดแบบว่าตัวตายก็ยังคิดถึงแมวก่อนเลย ถ้าเกิดว่าเปิดประตูหน้าได้สามารถแบบปล่อยเป็นอิสรภาพได้นะครับ ก็คือน่าต้องหาทางเปิดประตูนะครับ ในเรื่องในหนังผีที่เขาชอบอ่ะ ผีจะสามารถเอ่อเรียกว่าอะไรนะ ส่งผลต่อสภาพแวดล้อมภายในพื้นที่ได้ โอเค ฉันก็จะลองทำดู ไป let's go คุณยาย เอา อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ เลื่อนอย่างนี้ได้ หรือจะอ๋ออ๋อ โอเค โอ้ นี่คือห้องคุณยายเป็นห้องแนวตรงเลยเนี่ย <laughs> เอ้ยโหแม้กระทั่งแบบในห้องน้ำก็ยังก็ยังมีน้องแมวนะครับ แต่จริงแล้วการที่เอา อ๋อกระบะทรายแมวนะครับ อันนี้กระบะทรายแมวแล้วก็น้องแมวก็มาอยู่ในนี้นะครับเอาจริงแล้วการที่เอาน้องน้องแมวมาอยู่ในห้องเนี่ยมันไม่ค่อย ไม่ค่อยเอาจริงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ น้องจะเป็นปอดบวมเอานะ โอเค ตอนนี้เรามาช่วยคุณยายครับไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่มาบ่นนะครับ โอเค เอ่อทำอะไรก่อนได้บ้าง เปิดประตูได้ไหมเอ่อ True Step คือเขาไม่มีพลังมากพอที่จะเปิดประตูนี้นะครับ แต่ว่าคุณยาย คุณยายนอนอยู่นี่นะ แต่ดูแมวดิ เอ๊ะสมกับเป็นแมวจริงๆ ไม่สนใจเลยว่าถ้าจะเป็นตายร้ายดียังไง เอ่ออ๋อจุดไฟ เดี๋ยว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 แมวก็ตายหรอก มันว่างเปล่า โอเคครับ เราจะเปิด ตอนนั้นสามารถใช้เล็บเปิดได้ อันนี้คือฟิตลิตเขาเป็นเด็กขี้เศร้านะครับ เป็นแบบ sleepy boy ชอบเขาชอบนอนมากๆเลย เอ่อ ปกติเราจะให้ความสนใจได้ก็ต่อเมื่อ มีอาหารอร่อยๆอยู่ด้วย อ๋อ ก็คือถ้าเกิดว่ามีข้าวน้องก็จะให้ความสนใจนะครับ โอ้ คุณยายเขาบอกว่าอะไรนะนี่มันมือของฉัน ฉันจะต้องคิดถึงการแบบจับลูกอะไรจับแมวของฉันแน่ๆเลย ดูสิโอ้คุณยาย เออ เดี๋ยวช่วยคุณยายเองครับ ไม่ต้องห่วง เอ๊ะ มีเสียงด้วยเหรอ มาเงี้ยว อันนี้ชื่ออะไรอ่ะปล็อกสป็อกเหรอเขานั้นเขาจะขี้อายแค่นี้ทำให้เขาเป็นตัวอันตรายได้เลยครับเอ่อสัปดาห์ที่แล้วเขาฉีก <laughs> อะไรอะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งจะฉีกผ้าม่านใหม่ของฉันไปเอง <laughs> รอยเนี่ย รอยอยู่นี่เลยหลักฐานนี่แมวอ้วนหรือเปล่าเขาชื่อว่าบารอนเนสนะครับเป็นผู้เป็นน้องผู้หญิงเขานั้นชอบดูทีวีนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ฉันกำลังทำรายเอ่อกำลังดูรายการทำขนมนะครับ โอ้น้องชอบรายการทำขนมเหรอเนี่ย อิว แฮร์รี่โฟโต้ เป็นความทรงจำที่ล้ำค่าของเขานะครับ โอ้คุณยายอยู่กับน้องแมวนะครับ อืม ถ้าบอกว่าลูกแสนน่ารักของฉันจะหาบ้านใหม่ได้หลังจากฉันจากไปแล้ว โอเคหมดไม่มีอะไรละเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อตกใจ เดี๋ยวก็แมวยืด เราจะทำอะไรได้บ้างดีกว่า อุ้ยแมวจม ชื่อพัมกินฉันหวังว่าเธอจะพยายามเข้ากับอ่าน้องแมวตัวอื่นได้นะครับอ่าเป็นแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยสนิทกับคนตัวอื่นเหรอ <laughs> ไม่ไม่มีทางที่จะสอนเขาได้เลยเป็นน้องแมวดื้อเหรอเนี่ย ปักแงว <laughs> อ่าโอเคครับเกฟฟี่นะน่าใช่นะเกฟฟรีเขาเป็นเด็กที่ฉลาดมากแต่ก็ขี้ตกใจนะครับ นั่นเป็นนั่นทำให้เขากลายเป็นแมวที่ถูกเอ่อเหมือนกับว่าถูกทำให้ตกใจได้ง่ายนะครับอ่าในนี้ก็อันนี้ก็ใช่น้องแมวสินะนี่ชื่อพิกเคิลเอ่อเป็นคนที่กินยากมากๆเลย โอ้ทุกตัวมีประวัติหมดเลยนะครับอันนี้เอ็ดการ์เอ็ดการ์เขาบอกว่ากำลังนอนหลับในช่วงเวลาที่เขาชอบมากที่สุดเลยคือช่วงสายๆเที่ยงๆนะครับเดี๋ยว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  น้องก็ชอบแทบทุกเวลาเลยนี่หว่า <laughs> เธอก็จะหลับ ในตอนกลางคืนอีกด้วยโอ้โห เอ็งแข่งกับไอ้น้องแมวขี้เซาตัวนั้นเลยนะอ้าข้างบนก็มีอีกโอ้ฟอนโยฟอนโยกับเคซี่ทั้งคู่ชอบนอนเปรมากจะไม่โทษที่เขาเลยมันดูอบอุ่นมากๆอ่า น่ารัก คุณยายเลี้ยงแมวกี่ตัวเนี่ย อุ้ยลายสลิดอ่านไม่ไม่มั่นใจครับว่าจะอ่านว่าอะไรแต่ว่าจะอ่านว่าสนิปแล้วกัน เธอนั้นชอบที่จะอยู่ในห้องน้ำนะครับ ฉันหวังว่าจะได้กอดเขาอีกสักครั้งหนึ่งโอ้ เอ้ยคุณยายแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าอย่าให้แมวเข้าห้องน้ำบ่อยนะครับเดี๋ยวเป็นโรคปอดนะ โอเคครับแล้วก็ลูฟัสเหรอลูฟัสน่ารักมากขนนุ่มด้วย ตูด กำลังมองหาขนมที่เหลือจากการพาไปหาหมอครั้งสุดท้ายอ๋อ แต่ว่าหรืออยู่ในกระบะทรายแมวนะโอเคทีนี้ โอเคครับ เราจะดูว่า จะช่วยคุณยายยังไงดีนะครับอืม ทำอะไรได้บ้างเฮ้ย อ่า เป๊ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้อาหารปลาเฉย ให้อีก อ่ะให้อีก เห็นข้าวปลาไหมช่วยเขาไหมอยากกินไหม แล้วก็แสดงว่าตัดได้อ่ะเออ เออ เออตัดไม่ขาด เออทีนี้มันขาดอ่ะนี่ให้อาหารปลาต่อ อืม เฮ้ยขนาดพัดลมมายังสายหน้าเลยเปิดได้ไหมอ่ะ หนู เปิดน้ำ มีตัวไหนอยากกินน้ำไหมครับ อยากกินน้ำไหม ไม่อยากกินเลยเหรอเฉยๆเปลืองไป อ๋อเอ้าสวิตช์อันนี้คือสวิตช์เหรอเนี่ยดูไม่เหมือนสวิตช์เลยอ่ะ โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวไอ้น้องข่วนบ่อพังเลยอะไรอ่ะอ๋อก็คือเป็นโซฟาที่ใหญ่เกินไปสำหรับเขานะครับเขาแบบแม้แต่ตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ก็ไม่คุณยายก็ไม่ยังไม่สามารถแบบว่าอ่าเคลื่อนที่มันได้เลยต้องให้คนอื่นมาช่วยนะครับ น้องแมวช่วยกันหน่อยเร็ว ทำอะไรได้บ้างเนี่ย เอ้ยนี่อะไรอ่ะ ดูดูน่าจะกดได้ อ่า ตอนนี้ต้องใช้ได้แต่แมลงน้อย มาเงี้ยวมาเงี้ยวช่วยหน่อยเร็ว อ๋อเฮ้ยล่อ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 มาล่อมาอ่าแล้วจะล่ออะไรตัวนี้ยังไง พัมกินช่วยอะไรหน่อยเร็ว ปังเงียวบารอนเนส ชอบรายการหรือเปล่าเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูซิว่ามีรายการอะไรอื่นไหมไม่ได้เลยเปลี่ยนไม่ได้ ได้แค่นี้ โอเคอันนี้มันต้องน่าจะต้องทำอย่างอื่นก่อนนะครับเอ่อพลังผีของฉันเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเปิดประตูนี้ได้เลย มีใครอยากเล่นกระดาษทิชชู่บ้างเออแต่ว่าคุณยายปิดประตูไว้แล้วน้องแมวออกยังไงเนี่ยเออ โอ้นี่ไง พอช่วงเที่ยงเสร็จปุ๊บก็เอ๊ะเอ้าอย่าแกล้งกันสิจะอ๋อเพราะว่า นาฬิกาปลุกมาก็เลยตกใจนะครับ โอเคมีตัวแปรหนึ่งแล้ว ช่วยอะไรได้บ้าง อุ้ย โอ้เปิดประตูได้แล้ว อ่านี่ไง แปะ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  อะไรยังไงอะ อ้าตกใจวิ่ง เออโอ้กอฟฟี่เป็นตัวเลตัวเด่นเหรอเนี่ยอ้าววิ่งไปนู่นบินไปนู่นแล้ว ไอ้น้องจะห่วงจินกันไปไหนเนี่ย ฮะบาโลนิส อ๋อนี่ไงโอเคต้องเปิดทีวีทิ้งไว้ครับเอ้า ไม่ใช่เหรอ ก็พอเปิดทีวีแล้วน้องก็จะดูทีวีไม่ใช่เหรอ น้องบอกว่าน้องชอบดูทีวีนะครับ เอออ๋อหรือว่า นี่ อ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าตอนที่ทำขนมเหรอ เราก็อุตส่าห์เปิดเตาไว้ เอมีอะไรที่กดได้บ้างไหมจ๊ะ มีอะไรกดได้บ้างจ๊ะ เออ ช่วยยังไงอะครับผม คือแบบว่ามันไม่มีคำใบ้อะไรเลยอะหรือมันมีคำใบ้อยู่ตามน้องแมวเหรอ หรือ เออนี่ไง มันคือรีโมทจริงๆด้วย โอ้แท่งเราก็คิดว่าแท่งอะไรแล้วมาโอ้แล้วเอารีโมทไปยัดไว้ตรงนี้ทำไมเนี่ย โอ้ ต้องทำรายการทำอ่านี่รายการทำขนมครับผม นี่น้องแมวก็จะชอบดูแล้ว โอเค โอ้ยเดี๋ยวคิดได้มา น้อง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 กาแฟมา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  กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ก็ว่าอยู่ครับเพราะแมวนั่นทำอะไรได้อีก อ๋อนี่ป่ะ พิจิต เออ นี่ไง เงี้ยว อุ้ย อ๋อ น้ำก็จะท่วมใช่ไหม อ่ะพอน้ำท่วมแล้วเกิดอะไรขึ้น อุ้ย เอ๋ เอ๋ลูปเลย เอ๊ะ หรือว่า อ๋อ เออ หรือหรือว่าอย่างนี้ โอเคครับอันนึงนะ โอเค งู โอเคครับ แล้วต้องใช่แน่ๆโอเคครับ แล้วก็ set up เรียบร้อยแล้ว อ่ะ จุ๋ม โอ้ ตกใจสิงโต โอ้ โอ้ ขึ้นมาข้างบน โอเค อะ ไม่นะ น้องปลา เอ๊ะ <laughs> พัดกลิ่นใส่ อืม หอมมาก อะ วัด เอ้ย เปิดประตูได้แล้ว เอ้ยน้อง โอ้ เดี๋ยวหู เดี๋ยวคุณยายดิ เกินซิกแล้วมั้งเมื่อกี้นี่ เออ โอเค ตอนนี้เราได้ช่วยคุณยายออกจาก ไม่ใช่ดิ ได้ช่วยคุณยายในการปลดปล่อยน้องแมวจากห้องแล้วนะครับ <laughs> คุณยาย เออ หมดห่วงกันนะคุณยาย โอเค และนี่ก็คือเกม Six Cat Under นะครับ ก็เป็นเกมเล็กๆนะครับ เป็นเกมสั้นๆที่แบบว่า ภาพภาพโอเคนะ แต่แต่เราผมรู้สึกว่า อาจจะงงไปนิดนึง เพราะว่าแบบ คือผมไม่ผมไม่รู้ว่าไอ้นั่นมันคือรีโมท <laughs> ผมคิดว่าเป็นแท่งอะไรสักอย่างก็ว่าออกมาทำไมต้องออกมา โอเคครับพอรู้ว่าเป็นรีโมทก็ง่ายเลย โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็คอมเมนต์กันได้นะครับข้างล่าง ก็อยากให้ผมเล่นเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ ผมก็จะเล่นตามที่ทุกคนต้องการได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ เราก็เจอกันใหม่ไปแล้วครับ โชคดีครับ บ๊ายบาย